สงครามเกาหลีคืออะไร สรุปเข้าใจง่ายใน 1 นาที สงครามเกาหลีเริ่มต้นในปี 1950 หลังจากที่เกาหลีถูกแบ่งเป็นเหนือและใต้ โดยสหรัฐหนุนเกาหลีใต้ และโซเวียตจีนหนุนเกาหลีเหนือ วันที่ 25 มิถุนายน ปี 1950 เกาหลีเหนือบุกเกาหลีใต้อย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบ สหรัฐและกองกำลังสหประชาชาติเข้ามาช่วยป้องกันการล้มของฝั่งใต้ สงครามดำเนินยืดเยื้อกว่า 3 ปี มีทั้งช่วงรุก ถอย หลายครั้ง และการสู้รบอย่างหนัก โดยเฉพาะแนวเขตเส้นขนานที่ 38 จนในปี 1953 ทั้งสองฝ่ายลงนามหยุดยิง แต่ไม่ได้ทำสันติภาพ ทำให้เกาหลีเหนือใต้ยังถือว่าอยู่ในภาวะสงครามมาจนถึงทุกวันนี้ นี่คือสงครามสำคัญที่กลายเป็นฉากเปิดของสงครามเย็น และเป็นเหตุผลที่โลกจับตามองคาบสมุทรเกาหลีมาตลอด